ที่ได้เลยคนหนึ่งกำลังถาม ว่าทำไมถึงจะสร้างแค่
ขอโอกาสขอโอกาส
ปู่เจ้าขาขอโอกาสขออนุญาตนะเจ้าค่ะ
ขอโอกาสถามเรื่อง
ปู่เจ้าขาอยากถามว่า
เรื่องสร้างการสร้างร้านนั่นเอง
วัดป่าหนองแซงอยู่จังหวัดอะไรนะ
สกลอุดรอุดรอุดรกันเนาะ
นะ วัดป่าหนองแซงหลวงปู่เสนปัญญาธโร
ต้องให้เจ้าของเอาออก เอามาเทียนขึ้นมาให้เลย งานงานปู่เจ้าขานี่งานศิลป์สมัยก่อนพระสมัยก่อนหลวงปู่ หลวงปู่สมัยก่อนเขาจะตีสร้างศิลป์ด้วยงานนี่มา อันนี้ค่ะอันนี้ให้ให้ให้หลวงพ่อดู
เรื่องของ
ได้ไหม
ใช่
จะมีออก
จะ ที่
งานงานแก่
เขาบอก
รับ
ไม่ได้
ใช่ไหมเจ้าคะ
เราเหยียบลง
ได้
เป็นปู่
เออยัดไปค่ะใต้เขา
นะ จะมาใส่
ค่ะ
งาที่ที่ยาวถึงห้า ห้าเมตร
เจ้าค่ะ
จะฝังเข้าไปในยี่สิบเมตรเลย
เจ้าค่ะ อยู่ข้างในเมตรหนึ่งข้างนอกสี่เมตร
ออกมาข้างนอกเลย
ห้าเมตร
ทีนี้มัน มันเออจะเป็นโป่ง
เจ้าค่ะ
เราจะเอานี่เข้าไปอยู่ในโป่ง
โยมเข้าใจแล้วเจ้าค่ะมันคืออยู่ในโพรงงา
งา
อยู่ในโพรงงา
โอ้โหหนูมีงาแท้อันยาวขนาดนี้หลายอันเลยค่ะ
นี่งาแท้ เลย
นี่
งาล่านะคะถ้าไม่ใหญ่
นี่เรา เขาจะเอามาให้จากสารคามไปจ้างเขา
มันจะมีถ้าเป็นพวก ขนาดค่ะตอนนั้นหนูก็มีเหมือนกันแต่ถ้าขนาดมันไม่ใหญ่
งานกำลังจะ จ้างเขา สามหมื่น
ไม่ใหญ่ตามน้ำหนักมากเกิน
สาม
แต่ถ้า
เดี๋ยวเด็กบอกสามหมื่น
เจ็ดหมื่นสี่ปู่ขาคูณเจ็ดหมื่นสี่ แล้วอานิสงส์ยังไงเนี่ยกันปู่ขาอานิสงส์ที่ไปสร้างงาช้างเนี่ย
แล้วเราจ้างงานทาง พันก็ไม่
เข้าใจค่ะอานิสงส์ในการสร้างงาช้างคือเราจะมีฟันที่แข็งแรงฟัน
เหมือนมึงก็ฟัน
โอเค
ไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้
โอเคโอเค ถือไว้เลยนะผมจะถือไว้เลย
ถ้าถือว่าจะได้
เอาอีกอ่ะ แดดร้อน จะถวายแต่งาที่เป็นสร้อย งาตัวงาแต่เขายังไม่ได้ถอด
ไม่รู้ปวดมันไม่
เป็นงา ไม่
นาก็
มาก็แย่
ไม่เดี๋ยวค่อยจะถวายค่อยส่งมา
แต่ว่าการ สมัยนี้เป็น
<laughs>
เรื่อง เรื่องใส่บาตร
หลบมาจะขายฟ้า
ใส่บาตรเขาผมมีอะไรที่หอบเลยใส่บาตร
ใส่บาตรทุกวัน
ข้าวของเกลือ อร่อยอร่อยก็ข้าวกับเกลืออยู่
ใส่บาตรทุกวันที่ดีใช่ไหมเจ้าค่ะ
แต่เราเห็นอะไรที่เรื่องใส่บาตร ที่อารู้
อ๋อ บอกว่าเป็นผู้ที่เรามีดวงตา เห็นพระแล้วก็จะใส่บาตรเห็นพระได้มีโอกาสก็จะทำบุญทำให้ปู่มี
ไม่มีอะไรใส่บาตรก็ต้องออกข้าวกับเกลือ
สายตาดี ห่อข้าวกับเกลือใส่บาตรวันไหนไม่มีอะไรก็ห่อข้าวกับเกลือ
เกลือใส่
ปู่บอกว่าเป็นอานิสงส์ทำให้ทุกวันเนี่ยหลวงปู่สายตาดีมาก
รสชาติก็ดี
เห็นเรียกว่าเห็นเห็นสงฆ์สาวกแล้วก็ทำให้เราตั้งใจทำความดีใส่บาตรมีตาที่เป็นตาที่ว่าเห็นทาง
มี มีพระองค์หนึ่ง เด็กคนนี้มันมันจะไม่เกี่ยวนะเขาห้าม ไม่จำได้
หลวงปู่ก็ขาเดี๋ยวถอดศีลถอดศีลให้หลวงปู่ด้วยค่ะ
นี่ไปคุณ
ถอดให้หลวงถอดอ่ะให้ให้ให้ ให้เจ้าของถอดเอง
อืม
ให้ให้ให้เหนียวแข็ง
ปู่คะงาช้างนี่ปู่จะมาไว้ข้างในใช่ไหมในองค์องค์
เจ้าของให้
มันมันจะเข้าไปอยู่ข้างในเม็ดนึงออกมาข้างนอกเลยสี่เม็ด
แล้วถ้าอันอันเล็กๆขึ้นขนาดนี้
มันจะให้เพราะมันมัน โพรงมัน อ่าห้าสิบเซน
ผมห้าสิบเซน
โพรงจะโพรงจะโพรงข้างในเนี่ยห้าสิบเซน แต่เขาเอางานงานจริงมาให้เยอะแต่มันหนีภาษีหรือเปล่า ต้องหนีภาษีไม่เอา
มีภาษีไม่ถูกต้อง
ต้องไปขออนุญาตหรืออะไร ต้องต้องมีโค้ดมีอะไร
ท่านอยากได้แบบว่าสมบูรณ์แบบว่าบริสุทธิ์จริงๆอ่ะ
แต่เขาจะให้อยู่แต่หลวงปู่ก็ไม่กล้าเอา
แล้วถ้าอันเล็กๆงานหลวงปู่ไป
อะไรก็ได้ มี ลูกหมูได้มาจากเมืองจีนตะเกียบ
เก็บ
เกียบงาช้าง
ไปเก็บงาช้าง
อาจจะมาใส่ลูกคู่หนึ่งไม่ใช่คู่ มีตะเกียบสองคู่ ไอ้ตัวนี้ตัวเมีย ตัวผู้ตัว
ช้างช้างทางช้างทางอันนี้ช้างพาย
ตัวตัวผู้
ปู่เจ้าขาแล้วทำไมปู่สร้างช้าง ทำไมถึงสร้างช้างเจ้าค่ะ
สร้างช้าง มันมีผีโป่งมีโป่งอยู่ตรงนี้
เขามาบอก
ผีโป่งเนี่ย
มีผีโป่ง
ทั้งหลาย ที่น้องแก่ หลวงปู่มายิงตายหลวงปู่เราไม่เคยเป็นช้าง
โอ้
ช้างสองเชือก
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มาตายอยู่นี่ ห้าชาติ
งั้นก็ปัจจุบันนี้
ดูงานอาจารย์
งาช้าง
ขอโทษ
ต่อยอด
พูดแล้ว
ช้างท้องตัวละห้าตัวละล้านห้านะนี่มันหมดรายได้ เนี่ย จะไม่มีเงินจะสร้างได้ เซ็นเซ็นก่อน
กินดินโป่ง
แต่หลวงปู่เคยเป็นหมู
หมูป่าบอก
หมูป่า
อ๋อ
มามากินน้ำเนี่ย
ดุนะ ดุนะปู่หมูป่าทำไมในพันเขากลัวหมูป่ามากเลยอ่ะ
ดู ดูเขาดุ เป็นเป็นหัวหน้าฝูง เป็นหมู
ปู่ปู่เวลาหมูป่าถูกในพรานยิงเลยนะเขาจะวิญญาณเขาจะอยู่ตรงนั้นเลยนะแล้วใครมาแถวนั้นอ่ะเขาก็จะนึกว่าเป็นในพราน
ต่อยอดเลย
ต้องปู่ก็เป็นหมูป่า
ที่มันเป็นอย่างนี้หมูเนี่ยสัตว์เนี่ย
เจ้าค่ะ
ถ้าใจมันจะขาดหรือว่าไง
เจ้าค่ะ
มันถูกปรุงมันจะมันจะหันหน้าอร่อย
ต่อยอด
เวลาไปทานตามมามันก็จะกระโดดกัด แต่แต่มันโดยมากมันจะกัดพวกกระโปรงมากกว่า ถ้ามันเป็นว่ามันเป็นนั่นเนี่ยหมูมันจะกัด มันฉลาด
ฉลาดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ย ในพรานจะ ในพรานจะกลัวหมูป่ามาก กลัวมากแล้วก็หมูป่าที่ถูกยิงตายเนี่ย วิญญาณเวลาใครมาเปิดห้างตรงนั้นนะวิญญาณเขาจะไม่รู้เขาจะมากวน
ฮัลโหล
แสนสี่หมื่นสี่พันกว่าบาท
อืม
ถึงสี่
เยอะเลย
ครับ
แล้ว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 เมื่อไรเขาจะเอาขึ้นมาให้เรา
เขานัดวันที่สิบเอ็ดกับสิบเอ็ด
เออเออได้ได้เอา
ก็เลยว่า
เออแล้วแล้วแล้วโอนให้
จะเป็นไงค่า
แปดหมื่นบาทนะแบบนะ
เก้าเก้าหมื่น เก้าหมื่นหนึ่งพันกว่าบาท
เออ ได้ได้ได้บัญชีเขาอย่าง
กำลังโทรหากันครับ
ผมไม่แจกเยอะๆผมโทรมาอีกที
ไหนนี่ น้ำบุญเด้อท่านไม่เป็นไรจ่อเลยอ่ะ แต่ให้ดีอย่างจ่อ
จะทำไงต่อเลย
ทำไงต่อนะถวายเลยนะ
ต่ออยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้พักนะคะ
เป็นนาทีนึง
แล้วจะกวนใจปู่ไปเรื่อยปู่จะจะอธิบายนะว่าความเป็นมานะที่วัดเนี่ยวัดหนองแซงข้างหลังเคยเป็นโป่ง โป่งก็คือที่ที่กิน
หมูโป่ง
ที่กินดินกินดินเกลือคือสัตว์เนี่ยเวลาเขาขาดแคลเซียมเนี่ยเขาจะมีจุดที่มากินดิน
ที่กินดี อ่า อ๋อกินดิน
เพื่อจะทำให้กระดูกเขาแข็งแรง
อ๋อ
อ่าตรงวัดเรามีมีมีโป่ง มีโป่งอยู่แล้ว
อ๋อเขาเรียกโป่ง
หลวงปู่เคยเป็น เคยเป็นสัตว์ เป็นหมูป่า คือเหมือนกับเกี่ยวข้องกับ
เป็น เป็นหัวหน้าฝูง
เป็นหัวหน้าฝูงหมูป่า
อ๋อ
เป็นหัวหน้า
หัวหน้าหมูป่า
เป็นหัวหน้า
หลวงปู่หลวงปู่เราเป็นช้าง
เป็นช้างด้วยช้างด้วยเหรอคะ
อ๋อเป็นช้างด้วย
เป็นช้าง ก็รูปปั้นเป็นอนุสาวรีย์
หลวงปู่เราหลวงปู่เรา
อ๋อค่ะ
แต่ข้างล่างจะมีหมู พวกหมูพวกไก่พวกเก้งมี
เจ้าค่ะ
และเก้งเลยลูกปู่เลี้ยงเนี่ยเป็นไม่ร้อยเลยเก้ง
อ๋อ
อยู่ที่นี่ ที่เราลองวัว แปดสิบไร่เนี่ย ให้ แปดสิบไร่ให้เก้งอยู่ เลี้ยงเก้งมากกว่าเลี้ยงพระ
โอ้ หลวงปู่เจ้าขาตอนนี้เก้งกับกวางดังมากนะเจ้าค่ะเก้งกับกวางอ่ะในกรุงเทพอ่ะเยอะ L B K B T G อะไรพวกเนี้ยค่ะเก้งกวาง หลวงปู่ไม่พูด
ไม่เก็ต
กวางกวางคนมันเก่งเนาะพูดกัน
ถวายเทียนเลย
นะคะถวายเทียนเลยนะเจ้าค่ะ
ถวายเทียนเลยนะ คุณเจ้าขอโอกาสเรียบร้อยนะ
หลวงปู่เจ้าขาคณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำเจ้าค่ะครั้งนี้มา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามท่านสามรถตู้เดินทางมาสามวันแล้ว เจ้าค่ะวันนี้วันที่สามก็